น้องอะตอมิกซามูไรร่างที่ 2 ระดับ SSR บวกก็ได้อัปโหลดเข้าสู่ตู้ตั๋วดำในเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อย รายละเอียด skill ของเขาแต่ละอันอย่างที่ทราบกันดีเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อแก้ทาง core ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเกริวกันชูบที่เป็น core อมตะสุดพิเศษ และก็น่าจะเป็น core ที่โกงที่สุดนะปัจจุบันตอนนี้อีกด้วย และการมาตัวละครใหม่ทุกๆ ครั้งก็ไม่ควรพลาดเลยนั่นก็คือภารกิจการการันตี ซึ่งภายในเซิร์ฟเวอร์จีนนะตอนนี้เขาได้ทำการปรับปรุงมาใหม่นานแล้วแหละว่าถ้าเราเปิดตั๋วดำครบ 50 ใบรับตัวละครร่างที่ 1 ไปเลย 1 ตัว และถ้าหากเปิดครบ 180 ตั๋วดำก็รับลูกแก้วร่างที่ 2 หรือร่าง SSR บวกไปเลยอีก 1 ตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียดแบบชัดๆ เกี่ยวกับเจ้าตัวอะตอมิกร่าง SSR บวกกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วมันจะโหดมากน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์
คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีน และก็อย่างที่ทราบกันดีเลยว่าตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อจะตกมาเป็นของเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรร่าง SSR บวกรายละเอียด skill ต่างๆของเขาเนี่ยผมเองก็เคยได้ทำคลิปแปลไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยแนะนำให้ลองย้อนกลับไปดูได้ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยละกัน เพราะว่าการมาของตัวละครอะตอมิกซามูไร SSR บวกมันจะมีภารกิจให้เราได้ทดลองเล่นตัวละครของมันก่อนที่จะไปเปิดสุ่มกาชาตั๋วดำก่อนอีกด้วยนะ ก็สำหรับโมเดลท่าทางการยืนของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยอย่างที่ผม Review ไปข้างต้น ส่วนรายละเอียดของการโจมตีก็ไม่ต้องเป็นลีลาอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ชมไปพร้อมๆ กับอธิบายเพิ่มเติมไปอีกด้วยสำหรับการโจมตีข้างต้น
Okay.
หรือการโจมตีอันแรกเนี่ยจะเป็นการฟาดฟันการโจมตีธรรมดาด้วย damage 120%รูปแบบการโจมตีหรือการใช้ skill นี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับอะตอมิกซามูไรจัดไปครับผม1ที2ทีฮะมีการปาดไปข้างหน้าแล้วก็งัดขึ้นอีกหนึ่งดอกนะ ต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของ ultimate สำหรับ skill ultimate ของเจ้าตัว Atomic Samurai SSR บวกมันจะบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะทำการโจมตีเป็นแถวแนวตั้งนั่นก็คือจะโดน 2 ตัวละคร ส่วน damage ที่เขาจะทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 650%และหลังจากที่มันโจมตีออกไปแล้วเนี่ยมันยังทำการลดการ cooldown ของโล่อมตะของเจ้าตัวคอกีริวกันชูบได้อีกด้วยนะสำหรับรูปแบบการโจมตีก็จะเป็นแบบนี้เลยครับอะตอมิกซามูไรจัดไปครับผม 1 2 3 4 5โบะเข้าไปป๊าบโอ้โห damage 2 ล้าน2ฮะถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นการโจมตีเบิ้ลนั่นก็คือสถานะของ skill พิเศษอันที่ 4 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีนึง ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวสำหรับ skill passive ติดตัวของเจ้าตัว Atomic Samurai SSR บวกเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นหรือหวือหวาเลยนะครับ เพราะว่าบรรทัดแรกๆเนี่ยเขาจะลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงไปเลย 60%และหลังจากที่มีตัวละครใดๆก็ตามนะครับทำการเคลื่อนไหวตัวละคร Atomic Samurai ก็จะได้รับการฟื้นฟูเลือดมา 50% ทันทีนะ อันนี้ผมเองไม่มั่นใจว่ามันจะได้ทุกๆ ครั้งใน 1 รอบหรือ 1 turn หรือเปล่า ถ้าเกิดมันฟื้นฟูได้เรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควร แต่ส่วนจุดเด่นของเจ้าตัว Atomic Samurai SSR บวกเนี่ยมันอยู่ที่ skill highlight พิเศษตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเจ้าตัว Atomic ทำการโจมตีทั่วไปหรือโจมตีแบบ ultimate เนี่ยมันจะทำการลดขีดค่าพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายลงไปเลย 600%และในส่วนวงเล็บนี้มันบอกไว้ว่าจะทำได้สูงสุดอยู่ที่ 50%ของขีดค่าพลังชีวิตสูงสุด อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้เป้าหมายของฝั่งศัตรูนั้นได้รับการเพิ่มค่า HP อีกด้วยนะคุณผู้ชม ส่วนบรรทัดล่างๆตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ ulti แล้วฝั่งศัตรูนั้นตาย หรือไม่ก็ติดสถานะไม่ย่อท้อธรรมดาหรือไม่ย่อท้อแบบพิเศษก็ตามเนี่ยมันจะทำการไล่โจมตีแบบ ulti สุ่มอีกหนึ่งครั้งด้วย damage 80% นะก็ต้องขอบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นและดีมากๆ เพราะมันเอามาแก้ทางเจ้าตัว core ของเกริวกันชูแบบ 100%และสำหรับรูปแบบของการใช้ skill ที่4ของเขาจะเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม เริ่มแรกทำการโจมตีไปก่อนเลยแบบ ulti โชชาโชชาโชชาโป้งแม็กสายฟ้าตายปุ๊บทำการไล่โจมตีอีกทีนึงฮะแบบสุ่มด้วยนะ โบะเข้าไปฮะ damage เข้า 80% นะ มันจะน้อยกว่ารอบแรกอยู่พอสมควร เพราะจากที่เราสังเกตดูง่ายเลยเนี่ย จังหวะที่เราฟันไปดอกแรกแถวหน้าแถวหลังของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายนะ พอมารอบที่2เนี่ยเจ้าตัวไลนิ่งเกนจิหายแค่ตัวเดียว ส่วนเจ้าตัวอัศวินจักรกลยังสามารถยืนอยู่ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวอะตอมิกซามูไรร่าง
Okay.
SSR บวกตัวนี้มันโกงเนี่ยนั่นก็คืออัตราการตัดเลือดของ skill พิเศษอันที่4ของเขาลองสังเกตดูจีนอสฝั่งตรงข้ามนะ ผมจะทำการโจมตีปกติเลยนะครับผมโจมตีแบบทั่วไปเลยแล้วดูการตัดเลือดของเขานะ1 2บุ๊บเข้าไปเห็นไหมคุณผู้ชม มันล่อไป 50% เลยนะ นี่คือสูงสุดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะโจมตีธรรมดาหรือโจมตี ulti ก็ตาม การลดเลือดคือมันลดไปเยอะมากๆนะ และดูฝั่งซ้ายของผมโดนเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่าง2มาทำการลดเลือดก็คือลดแค่นิดเดียวเองประมาณสัก 10% ถึง 15% แต่อะตอมิกปาดทีเดียวลดไปเลยครึ่งหลอดครับ และคิดดูถ้าไปเจอเจ้าตัวด้วงร่าง2ล่ะ ที่มันมีหลอดเลือดอยู่2แถวนี่คือแบบเละแน่นอน 100% เพราะว่าเจ้าตัวด้วงเนี่ยมันจะโดนตัดเลือดพิเศษของมันเนี่ยออกไปเลย1อัน แล้วมันก็ยังจะโดนตัดเลือดพื้นฐานของมันไปอีกด้วยนะ อารมณ์ก็ประมาณนี้นี่แหละเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูแล้วกันสำหรับการต่อสู้กับด้วงร่าง SSR บวกแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดู ulti กันอีกสักหนึ่งรอบฮะอะตอมิกซามูไรจัดไปครับผมปับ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 โบ๊ะเข้าไป ตัดเลือดครึ่งหลอดอีกแล้วครับคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากนะสำหรับตัวละครตัวนี้และยิ่งจัดอยู่ในทีมฮีโร่เนี่ยเอาไปปะทะกับเจ้าตัวเกริวกันชุบได้สบายๆแต่ถ้าเกิดมันไปเล่นในศึกดวลเนี่ยก็คงจะไม่ได้เจอกับเกริวกันชุบเนาะเพราะไอ้เจ้าตัวเกริวเนี่ยมันอยู่ทีมปีศาจส่วนอะตอมิกร่าง SSR บวกเนี่ยมันอยู่ทีมฮีโร่นั่นเองอ่ะจังหวะนี้อีกสักหนึ่งรอบครับผมปาดไปครับ หนักๆฮะแต่น่าเสียดายที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวอะไรตายนะถ้าเกิดมีตายเนี่ยมันจะไล่โจมตี ulti อีกหนึ่งรอบทันทีและดูเลือดที่มันตัดกันได้ครับ 50% ทั้งคู่เลยนะโอ้โหแม่งโหดจริงๆฮะสำหรับเจ้าตัว Atomic SSR บวกโอเคกิริวกันชูบ ulti ไปเพิ่มกระหน่ำสีแดงมาอีกหนึ่งรอบส่วนท่ายืนของการกระหน่ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเอาดาบไว้ข้างหลังเนาะพร้อมจะฟาดฟันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่มากๆนะตอนแรกผมคิดว่ามันจะย้อมแมวแล้วไม่เท่สรุปแม่งออกมาเท่เฉยเลยครับคุณผู้ชมโบรอสมาจังหวะนี้เป่าตรงกลางเข้ามาโอ้ยอะตอมิกยังยืนอยู่ได้ครับคุณผู้ชมและโดนแยบเข้าไปหนึ่งทียังยืนไหวอีกโอ้โหมีการเด้งเลือดขึ้นมาอีกนะสำหรับการเด้งเลือดในโหมดนี้เนี่ยผมไม่อยากจะนับเท่าไหร่เพราะว่ามันเด้งเยอะมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ถ้าผมเปิดหาตัวละครตัวนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาจัดให้ดูอีกหนึ่งทีว่าการเด้งเลือดของเขาเนี่ยมันจะดีพอๆกับไอ้โหมดทดสอบอันนี้หรือเปล่านะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันอีกอันหนึ่งของเจ้าตัว Atomic SSR บวกนั่นก็คือการลด cooldown หรือการลดจะเรียกยังไงดีอะการลดโล่อมตะหรือการนับเวลาถอยหลังของโล่อมตะของเจ้าตัวเกริวกันชูบนะอะตอมิกจะปาดแถวล่างนะโดนไปก่อน1ตัวครับผมติดโล่อมตะนะทั้ง2ตัวแล้วก็ทำการปาดอีกหนึ่งทีครับเมื่อกี้ติดลบไปอีกหนึ่งนะส่วนจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดฝั่งผมจะต้องเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องมีคูณ4ก่อนนะครับคือมันจะต้องนับถอยหลังนะแต่อันนี้คือเจ้าตัววัคซีนผมเกิดมาเลยนะส่วนเจ้าตัวโจเซ่ก็เกิดมาพร้อมกันเลยเหมือนกันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเร็วกว่าเดิมมากๆนะคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูย้อนหลังอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันว่าการติดลบของไอ้เจ้าตัว Atomic SSR บวกเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะมาครับ
Okay.
Atomic ปาดมาปุ๊บนี่โดนลบไปก่อนเลยคูณ2ส่วนกาโร่ด้านหลังก็ติดลบ2เหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองมาดูครับผมยังไงดีปึ๊บติดโล่ฮะจังหวะนี้โอเค แล้วก็โดนปาดมาอีกหนึ่งทีติดลบ1กาโร่ติดลบ1หลังจากนั้นยังไงเอ่ยจะคูณเท่าไหร่เอ่ยกาโร่สวนกลับยังไงดีฮะเกวินสวนกลับมา แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นโอ้โห วัคซีนแมนฟื้นขึ้นมาเลยทั้งที่มันเพิ่งลงไปติดโล่อมตะนะมันฟื้นขึ้นเร็วครับคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงแบบโกงมากนะสำหรับอะตอมิกซามูไรก็สรุปเลยว่าการลบ2ตัวนี้เนี่ยมันลบทุกๆครั้งที่มัน ulti นะครับแต่ถ้าเกิดมันตีเบิ้ลอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำการลบ1อย่างเช่นสมมติถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันตายแล้วไอ้ผล passive skill พิเศษมันทำงานเนี่ยมันก็จะติดลบ1นะฮะแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันฟื้นฟูขึ้นมาเกิดมาใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยการติดลบ2ติดลบ1เนี่ยก็จะถูกนับใหม่ทันทีถือว่าไม่ได้ติดลบแบบถาวรนะครับก็ถือว่าคลิปนี้น่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนอยู่พอสมควรนะสำหรับการอธิบายถ้าใครยังงงๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันมาได้เลยเดี๋ยวผมจะพิมพ์คอมเมนต์ตอบกลับอธิบายไว้ให้ว่าการใช้งานของเจ้าตัวอะตอมิกเนี่ยมันแก้ทางเกริวกันชูบและคอโลอมตะตรงนี้ยังไงบ้างเอาเป็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมาเปิดหาเจ้าตัวอะตอมิก
Okay.
SSR บวกตัวนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยมันโกงและดีซะเหลือเกินนะส่วนกลางเดือนนี้ support จะเป็นตัวอะไรก็ต้องรอลุ้นกันอีกหนึ่งทีเพราะได้ข่าวว่ามันมีฟุบุกิร่างใหม่มาด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะลง support หรือเปล่านะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าหากมันอัปเดตมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปมา Review ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนแต่สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ยังไงก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง
กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน